สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสามยอดเวิลด์ค่ะ รายการที่จะพาคุณนะคะก้าวทันโลกไปพร้อมๆกับสาระความรู้ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่ตกเทรนด์กระแสแน่นอนนะคะ อยู่กับดิฉันเป็นเพลงที่ตาสุภรัตน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการสามยอดเวิลด์ได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ชมได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ หรือจะรับฟังนะคะ จากสถานีวิทยุเสียงสามยอดก็ได้เช่นกันค่ะ สวัสดีทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากทุกช่องทางด้วยนะคะ ใครที่ชมอยู่ทางไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันได้ หรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้เช่นกันนะคะ กระแสวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วค่ะ ใครที่กังวลว่าเอ๊ะหน้าฝนแบบนี้จะมีโรคอะไรที่ควรจะดูแลใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษ หรือว่าใครที่มีลูกหลานนะคะ ต้องระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลอาจารย์พิเศษภาควิชาเภสัชวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชน ด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลสยสค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ แล้วโรคที่มากับฤดูฝนเนี่ยค่ะ มีโรคแบบไหนบ้างอะคะที่ต้องระวังค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคทางเดินหายใจ
ค่ะ
พวกหวัดไอเจ็บคอนี่แหละ ซึ่งแน่นอนถ้าเราพูดโรคทางเดินหายใจก็ต้องพูดถึงโควิดด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นเราต้องระมัดระวังตัวของเราต่อไปนะครับ ตรวจ ATK อยู่ห่างกันพอสมควรนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีน ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบรีบไปฉีด
ค่ะ โอ
2 เข็มไม่พอควรจะฉีดอย่างน้อย
้ ค่ะ
3 เข็ม
แล้วถ้า3เข็มเราต้องกระตุ้นเข็ม4ไหมคะ
สำหรับบางคนนะครับ เช่นบุคลากรทางการแพทย์นี่โดนเข็ม
อ๋อ
4 หมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ประชาชนที่ 608 อายุมากน้ำหนักตัวเกินมีโรคชาย
อ๋อ กลุ่มเสี่ยง อื
ควรไปฉีดนะครับ
อย่างนี้เท่ากับว่าหน้าฝนเนี่ยก็ทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะติดโควิดได้ง่ายกว่าฤดูร้อนหรือเปล่าคะ
มันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ก่อนนี้ตอนไม่มีโควิดเราก็จะเป็นหวัดเป็นไข้หวัดใหญ่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนเปิดเด็กก็ไปติดกันที่โรงเรียน
อ๋อ
เด็กก็ให้พ่อแม่พ่อแม่ก็ไปที่ทำงาน
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกปีนะครับในโรคของทางเดินหายใจ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็แบ่งเป็นทางเดินหายใจส่วนบน
ค่ะ
ทางเดินหายใจส่วนล่างก็คือปอดบวมนะครับ
ค่ะ อืม
พวกนี้ต้องระมัดระวัง เรื่องที่อยากจะเตือนประชาชนเรื่องนึง
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าถ้าเพลงเจ็บคอเนี่ย
อืม
แล้วเพลงไปซื้อยาเคยทำใช่ไหม
ทำประจำเลยค่ะ ซื้อยากินเอง
นั่นสิ แล้วยากลุ่มไหนที่เพลงคิดว่าเหมาะกับเรามากเลยเรื่องเจ็บคอเนี่ย
คือสำหรับตัวเพลงเองนะคะ เพลงจะแบ่งอาการเจ็บคอเป็น2 stage ก็คือแบบแรกก็คือเจ็บเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ก็จะกินแค่แบบพวกลูกอมที่จะช่วยให้
ชุ่มคอหายเจ็บคอดี
ใช่ช่วยให้ชุ่มคอ กับแบบที่รู้สึกว่าเอออันนี้เหมือนจะติดเชื้อ
เป็นเยอะละ เจ็บคอแล้วก็ตัวร้อนด้วยรู้สึกเป็นเยอะ
ใช่
ตอนนี้นึกถึงอะไร
ก็จะซื้อยาแก้อักเสบ
นี่แหละอ
<laughs> ยาฆ่าเชื้อ
ยากจะพูดประเด็นนี้แหละอยากจะพูดประเด็นนี้แหละครับเพราะว่า
กินเอง <laughs> ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดว่าโรคติดเชื้อของทางเดินหายใจในช่วงหน้าฝนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เช่นโควิด
อืม
เพลงรู้อยู่แล้วว่าโควิดเป็นโรคติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
และยาแก้อักเสบที่เพลงพูดที่ต่อมาเพลงก็พูดคำว่ายาฆ่าเชื้อนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันคือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นประชาชนต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ว่ายาปฏิชีวนะเรียกให้ถูกต้องเรียกว่ายาปฏิชีวนะเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อแบคทีเรียไม่ใช่ไวรัสดังนั้นเมื่อเพลงเจ็บคอเพลงต้องแยกก่อน
อา อืม อืม ค่ะ
ฉันกำลังติดเชื้อไวรัสหรือฉันกำลังติดเชื้อแบคทีเรีย
อ๋อ
และข้อเท็จจริงเกือบทุกครั้งเกือบ 100% เป็นไวรัสเสมอดังนั้น
ค่ะ
ที่เพลงเคยกินยาที่เรียกผิดๆว่ายาแก้อักเสบเป็นการกินผิดแทบทุกครั้งแหละเพราะว่าเราไม่ได้ติดแบคทีเรียแต่เพลงไม่รู้ตัวเพราะอะไรครับโรคติดเชื้อไวรัสเรารู้อยู่แล้วมันหายได้เอง
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรก็หายได้
เอาอย่าง
ยกเว้นโควิดนี่แหละที่มันเป็นโรคเชื้อพันธุ์สายพันธุ์ใหม่มาซึ่งบางคนอาการหนัก
อ๋อ ค่ะ
โรคติดเชื้อไวรัสทั้งหมดเนี่ยหายได้เอง
ค่ะ
ดังนั้นเพลงไปซื้อยาอะไรมากินมันก็หายเสมอ
โอ
เราก็ฝังใจว่าไอ้ตัวเนี้ย้ดีมากเลยกินอะไรหายทุกทีไม่กินก็หาย
จริงๆไม่เอาไม่กินก็หายแล้วมีความเสี่ยงที่เรากินยาปฏิชีวนะทำให้ร่างกายเนี่ยรับยาโดยที่ไม่จำเป็นทำให้ตับไตเราทำงาน
เรื่องไม่จำเป็นเนี่ยมันจะก่อผลเสียที่สำคัญมากๆเลย
ค่ะ ยังไงคะ
เชื้อดื้อยาใน1ปีเนี่ย
ค่ะ
มีคนเสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาเนี่ยหลายหมื่นคน
โอ้โหก็ถือว่า
จำนวนคนที่เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยามากกว่าคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุการจราจรซึ่งมีอยู่หมื่นกว่าคน
โอ้โหอย่างนี้การดื้อยาก็จริงๆเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายๆคนมองข้ามนะคะบางคนเอ๊ะเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยคิดเองแล้วก็กินยากันไว้
แบบเพลงนี่แหละ
คนชอบกินยากันไว้
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ประชาชนต้องรู้นะ
<laughs> ค่ะ
โรคที่มากับหน้าฝนหวัดไอเจ็บคอเกือบทั้งหมดเป็นโรคติดเชื้อไวรัส
อืม
แยกให้ได้ก่อนตรวจ ATK ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเป็นโควิดรักษาแบบโควิดไม่ใช่โควิดอยู่เฉยๆก็หาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้ยาพาราเซตามอลถ้าปวดหัว
อา
ดื่มน้ำให้มากหน่อยพักผ่อนหน่อยเดี๋ยวก็หาย
ค่ะ
เสมอเลยถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่อาการเยอะหน่อยก็มียาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่คุณหมอก็รักษาได้
ค่ะ แต่ถ้าเป็นหวัดทั่วไป
แต่อย่า หวัดทั่วไปหายเองเสมอเพราะมันอ่อนๆนะ
อ๋อ ไม่ต้องซื้อยากิน
ไม่ต้องกินอะไรเลยหายเสมอ
อืมแค่ดูแลตัวเอง
ฟ้าทะลายโจรก็ช่วยได้ถ้ามีเจ็บคออย่างนี้ดังนั้นเมื่อเรารักษาตัวเองโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะเราก็จะหนีจากปัญหาเชื้อดื้อยาเพราะการใช้ยาปฏิชีวนะทุกครั้งเนี่ยกระตุ้นให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยา
อา ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเชื้อดื้อยาเกิดขึ้นสมมุติเกิดขึ้นในตัวของหมอเนี่ย
ค่ะ
มันกระจายจากตัวหมอไปคนรอบข้างไปสู่คนไข้ของหมอไปสู่ใครต่อใคร
อืม ค่ะ
ถ้าเชื้อดื้อยาเกิดกับเด็กก็เอามาให้พ่อแม่พ่อแม่ก็ไปที่ทำงานก็กระจายไปทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านทั้งประเทศอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ค่ะเชื้อดื้อยามันเป็นโรคติดต่อด้วยเหรอคะ
ก็คือเชื้อโรคเนี่ยมันออกจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งยกตัวอย่างเช่นผิวหนังเรานี่มีแบคทีเรียไหม
ค่ะ มีค่ะ
มีแน่นอนเลย
ค่ะ
ร่างกายเรานี่ปกคลุมด้วยแบคทีเรียไปทั่วทั้งร่างกายเลยดังนั้นทันทีที่หมอเอามือไปแตะที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
และที่มือหมอมีแบคทีเรียดื้อยา
ค่ะ
มันก็อยู่ตรงนั้นแหละหรือถ้าหมอไปทำอาหารให้คนกินแบคทีเรียจากมือหมอก็ลงไปในอาหารแล้วถ้าเป็นแบคทีเรียดื้อยามันก็ถ่ายทอดมาอย่างคนที่กินอาหาร
อ๋อ อ๋อ
หรือถ้าแบคทีเรียดื้อยามันอยู่ในทางเดินหายใจของหมอหมอไอจามคนที่อยู่ใกล้ๆหมอก็รับเชื้อดื้อยาไป
อ
อย่างนี้เป็นืต้นเพราะฉะนั้นเชื้อดื้อยามันไม่ได้อยู่ในคนคนนั้น
ม
แล้วก็จบกันไป
อืม
มันกระจายยกตัวอย่างเช่นในโรงพยาบาลนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าวอร์ดนะก็คือคนไข้นอนด้วยกัน10
ค่ะ
เตียง
ค่ะ
มีเชื้อดื้อยาอยู่เตียงมุมนู้นน่ะ
ค่ะ
1 คน ใน1อาทิตย์ถัดมากระจายไปหลายเตียงเลยในโรงพยาบาล
อ๋อ
เพราะอะไร เพราะเวลาคุณหมอไปตรวจคนไข้คนนี้คุณหมอก็จับนู่นจับนี่เอา
อ
steth ไปืฟังนู่นนี่นั่น
ม
มันก็กระจายมาอยู่ตามเสื้อผ้าหมอตามมือหมอตามสิ่งต่างหมอไปอีกที่หนึ่งก็ตีกันไปหมด
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แม้แต่คนไข้เดินจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเดินผ่านไปก็อาจจะเอาเชื้อดื้อยากระจายแล้ว ดังนั้นเชื้อดื้อยาจึงเป็นปัญหาใหญ่โตมาก
โอ้โฮ
ที่เราต้องกังวล และเราจะต้องแก้ปัญหาเบื้องต้น
ค่ะ
อย่ากินยาปฏิชีวนะอย่างพร่ำเพรื่อ
อืมก็ต้องมีความรู้เข้าใจ
เลิกไปเลยเลิกไปเลย การกินยาปฏิชีวนะเนี่ยเลิกไปเลยไม่ต้องกินอีกเลย
อ้อ
จนกว่าเราจะแน่ใจว่าเราติดแบคทีเรีย ตอนนี้เพลงก็คงจะมีคำถามแล้วเพลงจะรู้ได้ไงอะว่าฉันติดแบคทีเรีย
นั่นน่ะสิ
อยากรู้ไหมล่ะ
โรคที่เกิดจากแบคทีเรียคืออะไรคะ
แบคทีเรียกับไวรัสเป็นเชื้อโรค
ค่ะ
ไวรัสก็เป็นกลุ่มหนึ่งใช้ยาต้านไวรัส อย่างเช่น ถ้าเป็นโควิด
ค่ะ
ฟาวิพิราเวียเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
ยาต้านไวรัส
ค่ะ
มอนูพิราเวีย
ค่ะ
พวกนี้ยาต้านไวรัส
ค่ะ
ถ้าเป็นแบคทีเรียเราใช้เช่นอะม็อกซี่ออกเมนตินซิโทรแมกอะไรพวกนี้
อา ค่ะ แล้วเจ็บคอนี่คือเป็นแบคทีเรียหรือเป็นไวรัสคะ
เกือบทั้งหมดเป็นไวรัส
อ๋ออย่างงี้
อันนี้เราจึงต้องแยกว่าแล้วเมื่อไหร่ฉันเป็นแบคทีเรีย อยากรู้ว่าเรื่องแรกต้องมีไข้
อา อื
ไข้จริงๆเลยนะ38ขึ้นไป
ม ค่ะ
ข้อที่2อาปากเซลฟี่ส่องไฟ อุ๊ย มีจุดขาวๆที่ในคอฉันด้วย เหมือนคราบหนองอะติดๆอยู่
อ๋อ ค่ะ
ข้างในตรงที่เจ็บอะข้อที่3ไม่ไอ ประชาชนดูแค่3ข้อนี้ก็พอ แต่ถ้าเป็นหมอหมอจะดูอีกข้อหนึ่งหมอจะดูที่คอแถวๆนี้
ค่ะ
คลำดูว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตและกดเจ็บหรือไม่บริเวณลำคอตรงนี้
อ๋อ
ถ้าแบคทีเรียมันจะโตและกดเจ็บ
อ๋อ
ยาปฏิชีวนะมันจะฆ่าแบคทีเรียใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆอ่ะเป้าหมายเราบอกว่าถ้ามีแบคทีเรียที่คอเราก็อยากให้มันฆ่าตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่มันวิ่งไปทางร่างกายเราอะ
เออ
ดังนั้นมันเจอแบคทีเรียที่ไหนมันฆ่าหมดเลย พอมันรบกวนปั๊บแบคทีเรียเนี่ยพอถูกรบกวนมันจะสู้
ค่ะ อืม
ด้วยการกลายพันธุ์กลายเป็นเชื้อดื้อยาแปลว่า
อื
ทุกครั้งที่เพลงกินยาปฏิชีวนะ
ม
แบคทีเรียในปากของเราจะเริ่มเป็นเชื้อดื้อยาสะสมไว้
ค่ะ
เชื้อไหนที่ไม่ดื้อก็ตายตายตายไปเหลือแต่เชื้อดื้อยาอยู่ตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
วันใดวันหนึ่ง สมมติว่าเพลงปวดฟันฟันผุเหงือกบวม
อืม
มันก็เป็นเหงือกบวมจากเชื้อดื้อยาโอ้รักษายากมาก
อืม
ถ้าเกิดมีแผล ก็เป็นแบคทีเรียดื้อยาที่เข้าแผลเรา และแบคทีเรียดื้อยาที่เข้าแผลยังกระจายไปในกระแสเลือด ตายได้เลย
แล้วทีนี้สมมุติว่าเรารับเชื้อดื้อยาเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะเราสมมุติเราเคยกินยาในปริมาณนี้ แล้ว เราเป็นโรคใดโรคหนึ่งแล้วเรากลับไปกินอีกเท่ากับว่าในโดสเดิมเราจะไม่หาย
ไม่ใช่โดสเดิม ชื่อเดิมก็ไม่หาย
ชื่อเดิมไม่หาย
การดื้อยาก็คือยาเดิมที่เคยรักษาได้จะรักษาไม่ได้อีกต่อไป เรียกว่าการดื้อยา
แล้ว อย่างนี้เรามีวิธีที่จะทำให้เรากลับมา หายจากอาการดื้อยาไหมคะ
ก็คือหยุดใช้ยาปฏิชีวนะ
อืม
ถ้าเราไม่เอายาปฏิชีวนะใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยการดื้อยาที่สะสมไปตามที่ต่างๆจะเริ่มคลายไปเรื่อยๆกลับมาสู่ภาวะที่ไม่ดื้อยาได้แต่ถ้าเราบอก
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
หน้าฝนมาทีเราก็หวัดไอเจ็บคอที
ค่ะ ก็กิน
มันตั้งหลายเดือนเราอาจจะป่วย 2-3 ครั้งก็กินทุกที
กินทุกปี อืม
พอกินทุกทีทุกปีกินเรื่อยๆมันก็เชื้อดื้อยายิ่งสะสมสะสมสะสมแล้วโดยเฉพาะผู้หญิงนะสำคัญมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เชื้อดื้อยาที่อยู่ในลำไส้ก็คือที่อุจจาระเนี่ยมันก็จะมาอยู่แถวๆก้นนะ
ค่ะ อืม
แล้วเชื้อตัวนี้มันสามารถเข้าไปที่ทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงได้โดยง่าย เมื่อเข้าแล้วก็จะเกิดอาการที่เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อืม อ
ดังนั้นถ้าหากว่าเป็นเชื้อดื้อยาที่เข้าแล้วเกิดเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบจากเชื้อดื้อยา
ืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเชื้อนี้ขึ้นไปที่ไตเข้ากระแสเลือด
โอ้โฮ
เรื่องใหญ่เลยเชื้อดื้อยาเนี่ยเกิดได้จากเราเนี่ยแหละเป็นคนสร้างไว้ในร่างกายเราเพราะเราไปกินยาปฏิชีวนะมั่วๆกินพร่ำเพรื่อกับเชื้อดื้อยาที่คนอื่นเขามีแล้วเขาส่งมาให้เรา
อืม อืม ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับเรื่องของการกินยาเองซื้อยากินเองนะคะถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นถ้าเกิดเป็นแค่หวัดธรรมดาทั่วไปอะไม่ต้องกินยาหรือถ้าอยากจะกินยากินเป็นพวกยากลุ่มสมุนไพรไทย
เช่นฟ้าทะลายโจรหรือยาที่ไม่ใช่ยาปฏิชีวนะใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการเท่านั้นเช่นพาราเซตามอล
จะปลอดภัยกว่า อืม อืม ค่ะ
อย่าใช้ยาปฏิชีวนะเป็นอันขาด
เออก็อย่ากินยามั่วซั่วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยผิดพลาด <laughs> มาเหมือนกับเพลงก็ได้นะคะแต่วันนี้เรามีความรู้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใจนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพในเรื่องของการเลือกทานยาให้มากขึ้นแล้วทีนี้อาจารย์ขาในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยมีโรคอะไรที่ควรระวังนอกจากโรคที่เรารู้กันอยู่แล้วบ้างอะคะ
โรคที่เราควรระวังก็คือช่วงที่ฝนตกน้ำขัง
ค่ะ อา
เดาต่อไปได้ไหม
ฉี่หนูเหรอคะ
ยุง
อ๋อยุง
ฉี่หนูก็ด้วย ฉี่หนูก็ด้วยถ้าน้ำขังฉี่หนูนี่หมายถึงที่จะออกไปที่แบบน้ำขังแล้วมีหนูวิ่งเพ่นพ่านแล้วก็ฉี่ลงมา
ค่ะ ก็เป็นน้ำเชื้อโรค
แล้วพอในฉี่หนูเนี่ยมันมีแบคทีเรียอันนี้กลับมาเรื่องแบคทีเรียได้เลยเพราะว่าในฉี่หนูเหล่านั้นจะมีแบคทีเรียบางชนิดซึ่งจะอยู่ในน้ำพอเราไปลุยๆแล้วเรามีแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะซึมเข้ามาแบคทีเรียมันจะบุกเข้ามา
<chuckles> ค่ะ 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 ก็เป็นโรคติดต่อทางแผลผิวหนัง
ถูกต้อง
อาการมันจะเป็นยังไงคะสมมุติว่าเรามีแผลแล้วเราไปรับเชื้อฉี่หนูขึ้นมาตรงแผลแล้วมันจะเป็นยังไงคะเราจะสังเกต
ตรงนี้เราก็จะเฉยๆเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกมันจะเข้าไปแต่ว่ามันจะทำให้เกิดไข้
อา อ๋อ
เราจะเป็นไข้หนาวสั่นมีอาการหนักเลยแล้วถ้าเป็นมากๆเนี่ยไตอาจจะวายก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาให้ทันท่วงที
โอ
ด้วยการให้ยาปฏิชีวนะก็ต้องกลับไปเรื่องเชื้อดื้อยาแหละ
้ ค่ะ
ถ้าเกิดมันเป็นเชื้อที่เข้าสู่ร่างกายเราแล้วไม่ดื้อยาคุณหมอให้ยาไปมันก็หาย
ค่ะ อ้อ
แต่ถ้าเป็นเชื้อดื้อยาใส่ไปอ้าวไม่ดีขึ้นเปลี่ยนยาอ้าวไม่ดีขึ้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคนไข้บางคนนะ
อืม อืม ค่ะ
รับเชื้อโรคซึ่งหายาไม่ได้เลยในโรงพยาบาลเพราะดื้อไปหมด
อืม
อันนี้แหละเป็นอันตรายส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคที่มากับยุงไง
อืม ไข้เลือดออก
มันมีหลายโรคเลยเราได้ยินซิก้าไหม
ค่ะเคยได้ยิน
โรคซิก้าอย่างนี้เป็นต้นไข้เลือดออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับโรคพวกนี้เป็นโรคที่มากับเนี่ยแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้มันกระจายไปทั้งปีแล้วนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือพอยุงเยอะมันก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคที่มากับยุงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ มากขึ้น
ซึ่งเป็นไข้เลือดออกเนี่ยอาการก็จะมีไข้สูงนะครับแล้วก็อาการทางเดินหายใจไม่ค่อยมีหรอกตัวร้อนอย่างเดียวเป็นสำคัญนะแล้วพอตัวร้อนมากๆถ้าเกิดทำแบบเพลงว่าโอ้ตัวร้อนไม่รู้เป็นอะไรไปซื้อยาปฏิชีวนะกิน
ค่ะ ซื้อยากินอืม
มั่วแล้วเพราะว่าโรคที่มากับยุงเนี่ยที่มาในเมืองเนี่ยที่เรียกว่าไข้เลือดออกเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสอีกแล้วเรียกว่าเชื้อเดงกีก็เป็นไวรัสอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
แสดงว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยโรคส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสยาปฏิชีวนะไม่ได้ช่วยหรอกงั้นยาปฏิชีวนะที่เราไปซื้อกินมั่วๆเนี่ยเราซื้อ
อ๋อ อื ม ค่ะ
มักจะผิดเสมอ
โอ
มักจะผิดเส้มอนะครับเราต้องวินิจฉัยก่อน
ค่ะ
ว่าเราเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย
อือหือเอางี้ดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะให้อาจารย์ฝากถึงการดูแลตัวเองในช่วงหน้าฝนให้กับคุณผู้ชมก่อนจากกันดีกว่าค่ะ
ก็คือพยายามนะอย่าให้ไปโดนฝนจนเปียกหนาวแบบนี้นะครับมีร่มมีเสื้อกันฝนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงบ้านก็ทำให้ร่างกายแห้งโดยเร็วโดยเฉพาะเท้าเนี่ยนะครับจะได้ไม่ติดเชื้อรานะครับแล้วก็เมื่อเราดูแลสุขภาพดีก็จะเป็นหวัดได้น้อยลงหวัดนี่หมายถึงโรคติดเชื้อไวรัสของทางเดินหายใจ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องโควิดก็จงทำแบบที่เคยทำนั่นแหละนะครับ distancing อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการตรวจ ATK เป็นระยะอย่างนี้นะครับแล้วก็ฉีดวัคซีน
ค่ะ
อย่างเนี้ยเพื่อป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็มีวัคซีนนะครับคนทุกคนที่ถึงวัยหนึ่งอายุมากมีโรคประจำตัวควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อ๋อ ค่ะ
1 ครั้งทุกปี
อันนี้ก็เป็นเรื่องสุขภาพดีๆนะคะที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะคะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดย้ำเลยนะคะว่าอย่าซื้อยาทานเองมั่วซั่วใครที่เป็นโรคอะไรก็ไปหาคุณหมอหรือว่าปรึกษาเภสัชกรก่อนซื้อยาก็ดีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลอาจารย์พิเศษภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์
ยินดีครับ
ครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะห้ามพลาดเลยในรายการสามยอดเวิลด์วันนี้เพลงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ